พระดำรัสของพระองค์พิสูจน์จนเห็นจริงแล้ว และผู้รับใช้ของพระองค์รักพระดำรัสนั้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 4 เมษายน 2022 สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ อยู่ใน 2 เปโตรบทที่ 3 ข้อที่ 11 ซึ่งกล่าวไว้ว่า เมื่อเห็นแล้วว่าทุกสิ่งจะต้องสลายไปเช่นนี้ พวกท่านควรจะเป็นคนแบบไหนในการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ และที่ยำเกรงพระเจ้า คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ไม่สำคัญนะคะว่าวันนี้ คุณตัดสินใจเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยเหตุผลใด แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เมื่อคุณตัดสินใจที่จะมีความสัมพันธ์ กับพระเยซูคริสต์เจ้า และเมื่อคุณตัดสินใจที่จะมีความสัมพันธ์ ที่จะเป็น ผู้ที่ มีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วนั้น การตัดสินใจนี้ค่ะ จะทำให้คุณนั้นอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณจะแสวงหาพระเจ้ามากขึ้น และต้องการที่จะอยากรู้จักพระองค์มากขึ้นผ่านการอธิษฐาน อ่านพระวจนะคำของพระเจ้า และนมัสการพระองค์ และการทำเช่นนี้จะทำให้คุณนั้นเป็นผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า และมีชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยแด่พระเจ้ามากขึ้น คุณจะไม่รู้สึกฝืนเมื่อคุณจะต้องอ่านพระวจนะคำของพระเจ้า เพราะว่าการอ่านพระวจนะคำของพระเจ้านั้น คือการที่คุณได้มาเรียนรู้จักพระเยซูคริสต์เจ้ามารู้จักพระเจ้ามากขึ้น และรู้ว่าพระเจ้านั้นจะพูดอะไรกับคุณ และนี่ก็คือการสร้างความสัมพันธ์ กับพระเยซูคริสต์เจ้ากับพระเจ้ามากขึ้น คุณจะได้ยินเสียงพระเจ้ามากขึ้น และรู้จักว่าพระองค์นั้นชอบแบบไหน ไม่ชอบแบบไหน และชีวิตของคุณนั้นจะไปในทิศทางใด เราก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายกันแล้วนะคะ เราจะมาอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดในฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ขอให้พระนามของพระองค์ได้รับการสักการะบูชาแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ทราบแล้วว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ ที่ยั่งยืนนิรันดร์ และไม่มีความสัมพันธ์ใดในโลกนี้ที่ยั่งยืนนอกจาก พระองค์ วันนี้ข้าพระองค์ตัดสินใจ ที่จะ มาสร้างความสัมพันธ์กับพระองค์ กลับมาคืนดีกับพระองค์ ขอถ่อมใจลงที่จะพึ่งพาพระองค์สุดใจ ที่จะมากลับเป็นลูกของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับฟังรายการในวันนี้นะคะ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ